ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เรารู้ซึ้งเลยว่าที่คนเขาเคยพูดว่าไอ้สุขภาพเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะ มีเงินเนี่ยซื้อได้แค่ยารักษาโรค แต่ถ้าเรารักษาสุขภาพเราตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นนะครับ สัก 8 ปีก่อนเนี่ยตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เข้ารับการรักษา โดยวิธีเคมีบำบัด เวลาคนให้เคมีก็คือผมไม่มีน้ำหนักลงเล็บดำทานอะไรไม่ได้เลยก็ถือว่าวีคมากนะครับอ่อนแอที่สุดในชีวิตแล้วทำไมเรายิ่งโตขึ้นอายุยิ่งมากทำไมเรายิ่งอ่อนแอพอหลังจากรักษาหายเนี่ยก็เลยคิดว่าเราควรจะออกกำลังกาย จริงๆวิ่งที่ไหนก็ได้มีแค่รองเท้าแล้วก็จะวิ่งที่บ้านวิ่งที่ไหน มันง่ายที่สุดแล้วก็เลยเริ่มมาลองวิ่ง คือจริงๆจริงๆเราผ่านวิกฤตมาเพื่อนเราก็เห็นว่าเราเนี่ยเขาดูแลตัวเองขนาดนี้เขาโรคร้ายมันยังมาเยี่ยมเยียนได้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกเราแทนที่เราจะมากินข้าวกินแชร์สังสรรค์กันเรามาออกกำลังกายกันเรามาเจอกันออกกำลังกายไหมแรกๆชวนยากแต่พอทุกคนได้มาจอยกันมาเจอกันกิจกรรมเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมเราก็เปลี่ยนไม่เคยฝันว่า นัดกันตี 5แล้วมาเจอกันซ้อมวิ่งเนี่ยหรือปั่นจักรยานเนี่ยจะเจอกันได้ง่ายกว่าสมัยก่อนที่นัดไปทานข้าวอีก ที่วิ่งทุกวันเนี่ยสุขภาพดีก็เพื่อที่จะ ให้คนที่เรารักแล้วก็เพื่อนๆเราเนี่ย หันมา สนใจในกีฬาเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยวิ่งได้ยังไง42 โลก็พยายามอธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจเพื่อนก็ไม่เข้าใจก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นมาทำกันแล้วผมก็จะทำให้ดู ก็เนี่ยคือผมว่าอาจจะเป็นการวิ่งเพื่อ ทำให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยทุกคนนะทำได้